ไปไปครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งของดี มีทั้งของดีทั้งไม้สวยงาม ทั้งผลหมากรากไม้เลยมื้อนี้มีแบบอย่างหลายเลยมื้อนี้บ่ได้มาเบิ่งโดนแล้วครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ย่างดกเลยม่วง แต่ว่าก็มีคนเริ่มมาทยอยมันลักแล้วล่ะ เริ่มทยอยมันลักแล้วก็ลักดก โดย ใกล้สิพ่อจำมาละสิบ่ทันได้สมนะครับประมาณนี้ โอ้ดกอยู่ดกอยู่ดกคักอยู่ปีนี้ดกคักอยู่ ปกติก็เป็นหน่วยตลอดนะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าดกมากเลยดกมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งบอนสีก่อนดีกว่า เปิดผ้าอบออกสักหน่อย ยังไงเนาะเนี่ยเนาะ น้ำก็แห้งไปแล้ว น้ำก็แห้งไปแล้วครับพี่น้องโอ้ ก็บ่เห็นว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับนะก็บ่ได้เหี่ยวบ่ได้เฉา แต่ว่าใบ แตกออกมาหลายกว่าเก่า โอ้สี แม่ต้นนี่ บ่มีแนวค้ำครับบ่มีไม้ค้ำ โอ้ยเสียดายแต่บ่ได้ค้ำนี่แหละเบิ่งแหน่ เสียดายแต่บ่ได้ค้ำ ต้นใหญ่นี่ก็ใบก็ยัง บ่ได้ขยายออกไปไสเยอะนะครับเพราะว่าอยู่ในตู้ นี่ไม้สิอยู่โดนกว่านอกตู้นะครับนะ สิยืดใบได้โดนกว่าระยะเวลาสิโดนกว่า แต่ว่าหน้าหนาวนี่ สีบ่ค่อยแจ่มนะ หน้าหนาวสีบ่แจ่มเลย เดี๋ยวมาแล้วของบัวอีกบ่เยอะเลย โอ้ย มาจอบลักกับมะม่วง ทีมงานลักมะม่วงกันมาแล้ว
เอาหมู่บ้านคือหลายอยู่มื้อนี้คือบอกว่า
บอกว่าท่านขาดคำ โอ้ท่านขาดคำมาอีกแล้ว ถืออดแก้วมานำผมไหม
แดงนั่นมาเอา
เอาลากบวงถืออดแก้วมานำโอ้ดกคักเนาะ
ต้องเอาลวดน้ำมากั้นด้วยนี่
ลงฮอตดอก
โอ้ยดอกยางดกเลยวะนะ
กี่ที่เนาะกี่ที่ก็อยากกิน
ฮะ
นี่ต้องขึ้นห้องนี่
เอา
ออกมาไม่ถอยเอา
นี่ขนาดมีหมดเนี่ยนี่
ขนาดเลือกคนเก่าว่ะ
ขนาดมีหมดยังเอามาอยู่นะ
มดกับว่าญาติเอาวันเอาวันใดครับ
ก็แต่ว่าดกคัก ดกคักดกคัก เดี๋ยวที่ได้เติมน้ำบอนสียังน้อยกัน ได้เติมน้ำบอนสียังน้อยแล้วก็สิ ปล่อยไว้จังซี่นะครับบ่ได้ หมู่บ้านนี่ไปใส่ดินต้นอยู่บ้าน แต่ว่าอยู่นี่ดินบ่ยุบครับดินบ่ยุบสิปล่อยนี่สักพักหนึ่งสิได้อยู่ระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าสีบ่สดปานใดสีบ่สดปานใด แต่ว่าก็บ่เหี่ยวบ่เหี่ยวบ่เฉาผลดีของการอยู่ใน ตู้ ช่วงนี้แดดบ่ค่อยมีครับแดดบ่ค่อยมีเพิ่นก็สิโน้มใบไปหาแดดนะครับนะโน้มใบไปหาแดด เดี๋ยวไปเติมน้ำมันครับ สิขโมยว่าย่านฮอดน้ำ เออก็เอาง่ายโพด
โอ้ยเพราะ
ถึงวะนะ
เอาเปรียบกันโพดเบิ่งแหน่
เลย
มันบ่ทันได้สมมามันขมๆอยู่เบิ่งนี่ ว่าดกดี
มามามา
โอ้ยกูซีมเลยเนาะมีแก้วเนาะ
เช้าก็กินนะหน้าของเราไปแล้วน้ำพริก
โอ้เอาง่ายกัน มันสิยั่งบ่นี่เอาง่ายปะนี่
ทุกวัน
ถ้าละมืออันเซี่ยวๆมาทางพุ่น โอ้เอาสวบอื่นน้ำเนี้ย
เอาเลย
เดี๋ยวดอกมันห่างๆกันมันหน่วยใหญ่
แบ่งเอาแบ่ง
แบ่งอันเอาหน่วยอันนี้ออกอันซุ่มใดมีอันหลายๆอันหน่วยอะ
ซุ่มนั้นคือบ่ไงต้องเอาซุ่มใหญ่ๆออกก่อน มันจะถูกก่อนรถ
แต่มันโลนหลายปะ โอ้ดกคักเลยเนาะปีนี้เนาะ
โอ้ครับ
ว่า
ดูฮอทดอกใช่ไหม
ญาติด้านโลนเบิดก่อนล่ะ ดกไหลโลนได้แม่กันนี่ โอ้ยดกคักปีเดียวยิงได้ก็เบิดดอก